Oh my god.
เอาตูดมาหาปุ๊เนี่ย ถอย ไปหน้าด้วยดิ ไปหน้าก่อนดิ
ไปไม่ได้
อ่ะถอยมา เลี้ยวด้วยดิ ถอยด้วย เลี้ยวด้วยดิ เลี้ยวซ้าย แล้วก็ถอย เลี้ยวซ้าย ถอย
เลี้ยว เลี้ยวซ้ายถอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถอย
อ่ะถอยมา ถอยมาให้ได้ เอาตูดมาทางนี้ เอาตูดมาถอยนี่ เอามาเทตรงนี้นี่ ไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้าย ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
เออ นั่นแหละ เออ ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้ล่ะ ถอยเลี้ยวขวา ถอยเลี้ยวขวา
ถอยเลี้ยวขวา
ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เออ ค่อยๆได้แล้ว อ่ะ ถอยเลี้ยวขวา
ถอยเลี้ยวขวา
เออ ค่อยๆได้แล้ว อ่ะ ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เออ
ไปข้างหลังเลี้ยวขวา
เออ
ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
อ่ะ เท อ่ะ ไปข้างหน้า เดินหน้า เดินหน้าด้วย เอาลงด้วย เดินหน้าปุ๊บ เอาลงปั๊บ เดินหน้าเอาลง เอาลง